วันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ในบทเพลงเมื่อกี้เลยนะคะ หัวข้อเดียวกันนะคะ ก็คือเพื่อนแท้ที่มีอยู่จริงค่ะพี่น้อง ก็คือ that's what friends are for นะคะ มีคำกล่าวว่านะคะพี่น้องเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น บางคนจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้น เมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น บางคนจะยังมีเพื่อนเท่าเดิม และเมื่อเราอายุเพิ่มขึ้น บางคนกลับมีเพื่อนลดลงนะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะ ทุกท่านจะอยู่ในกลุ่มไหนในสามกลุ่มนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะมีเพื่อนแท้ได้ เพราะว่าเพื่อนแท้มีอยู่จริงๆค่ะ มาดูนะคำว่าเพื่อนนะคะคำว่าเพื่อนในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรคะพี่น้อง โอ้โห ภาษาอังกฤษของพี่น้องนี่คือเหมือนเจ้าของภาษาเลยนะคะอ๋อ friends นั่นคือเสียงตัว S ออกชัดเจนมากนะคะ วันนี้นะคะอยากจะใช้คำนี้นะคะในการที่เราจะเข้าไปค้นดูว่าแต่ละคำเนี่ยเราจะใช้ความหมายของแต่ละคำว่าอะไรบ้าง ลองดูนะคะว่าแต่ละคำเนี่ยจะตรงกับที่พี่น้องคิดไว้หรือเปล่านะคะค่ะพี่น้องเรามาดูว่าแต่ละตัวอักษรเนี่ยจะมีคุณสมบัติของเพื่อนเราไหม แต่ที่มากไปกว่านั้นนะคะ วันนี้อยากให้พี่น้องลองคิดถึงตัวเราเองด้วยนะคะว่าแล้วเรามีคุณสมบัติเหล่านี้หรือเปล่า ที่จะเป็นเพื่อนแท้ของคนอื่นๆนะคะ มาดูที่ตัวแรกเลยนะคะ พี่น้องตัวแรกก็คือตัว F นะคะ ตัวนี้พี่ใหญ่คุ้นเคยดีนะคะ faithful นะคะ ความซื่อสัตย์ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ ความซื่อสัตย์หมายความว่าไม่คิดคดทรยศ ไม่หลอกลวงนะคะ สุภาษิต สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด บอกว่า มิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากนะคะ เหมือนในเพลงเลยนะคะ พี่น้อง เพื่อนแท้ที่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ย ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุขก็จะไม่ทอดทิ้งกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางแต่บางทีเพื่อนเทียมเนี่ยก็จะซื่อสัตย์ต่อเมื่อมีผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ ในสุภาษิต สิบแปด ข้อ ยี่สิบสี่ เนี่ยบอกว่ามีเพื่อนแท้แสร้งทำเป็นเพื่อน แต่มีมิตรบางคนที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้องนะคะ บางทีมิตรภาพที่ซื่อสัตย์ก็อาจจะล้ำค่ามากกว่าความสัมพันธ์ทางสายเลือดด้วยซ้ำไปนะคะ หรือในสุภาษิต ยี่สิบ ข้อที่ หก นะคะ คนเป็นอันมากเป่าร้องความจงรักภักดีของเขาเอง แต่ใครจะหาคนสัตย์ซื่อพบเล่า เอาจริงๆนะคะ พี่น้องคนสัตย์ซื่อ คนซื่อสัตย์หาได้ยากมาก แต่ถ้าวันนี้พี่น้องพบแล้วนะคะ พี่น้องพบเพื่อนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ให้รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ มีการศึกษาทางด้านจิตวิทยานะคะ จากมหาลัยออกซฟอร์ดนะคะ พบว่าความซื่อสัตย์เป็นบุคคลอันดับ เออ ขอเป็นคุณสมบัติอันต้นๆที่ผู้คนมองหา และให้คุณค่าสูงสุดในความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน ฉะนั้นถ้าวันนี้เราเป็นคนซื่อสัตย์แล้วนะคะ รับประกันได้เลยว่าจะมีคนมากมายที่อยากจะมาเป็นเพื่อนกับเราแน่นอนนะคะ และที่สำคัญความซื่อสัตย์นี้ส่งผลให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีด้วย เอเมนนะคะ ตัวแรกผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ ก็คือตัว R respectful ก็คือแปลว่าให้เกียรตินะคะ ตามพจนานุกรมบอกว่าแสดงความเคารพนับถือต่อผู้อื่น ยกย่องผู้อื่นด้วยท่าทีคำพูดหรือการกระทำ มีความนอบน้อมสุภาพและเห็นคุณค่าผู้อื่นนะคะ เพื่อนแท้คือคนที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยยิ่งเมื่อเราสนิทกันมากขึ้น เราก็จะให้เกียรติกันน้อยลง บางทีอาจจะพูดอะไรอาจจะไม่ถนอมน้ำใจบ้างนะคะ แต่ในหลักการพระคัมภีร์เนี่ยสอนเราว่ายิ่งเราสนิทกันมากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องให้เกียรติกันมากเท่านั้นนะคะ เช่น เมื่อตอนที่เราแสดงความคิดเห็น เพื่อนก็จะเพื่อนแท้ก็จะเป็นไงคะ รับฟังอย่างตั้งใจในสิ่งที่เราพูด เพื่อนแท้เนี่ยก็จะเป็นไงคะ รับฟังเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนแท้จะเข้าใจในความแตกต่างของระหว่างบุคคลนะคะ ในการให้เกียรติกันเนี่ยเขาจะเข้าใจในความหลากหลายว่าคนมีหลากหลายประเภทเนาะแล้วก็ภูมิหลังแต่ละคนไม่เหมือนกัน สภาพแวดล้อมที่เราเกิดมาแตกต่างกัน แล้วก็การเลี้ยงดูก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโรมสิบสองข้อสิบบอกว่าจงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการให้เกียรติแก่กันและกันนั้น จงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวนะคะ และในฟิลิปปีสองข้อสามนะคะ อย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดี แต่จงมีใจถ่อม ถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวนะคะ ทั้งสองข้อที่ผ่านมานี้นะคะ หนุนให้กำลังใจเราว่าให้เราให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ให้เราถ่อมใจเข้าหากัน ไม่คิดว่าตัวเรานั้นดีที่สุด แต่คิดว่าคนอื่นเขาก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าดีกันคนละด้าน อย่างเช่นเราอาจจะเรียนเก่งใช่ไหมคะ แต่เพื่อนเราก็มีดีบางอย่าง อย่างเช่น เพื่อนเราเก่งกีฬาอะไรแบบนี้นะคะ เก่งกันคนละด้าน เมื่อเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะให้เกียรติกันและกัน เราก็จะให้คุณค่าแก่กันและกันนะคะ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือเพื่อนแท้ก็จะเคารพในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เช่นเพื่อนแท้จะไม่หยิบของของเราไปโดยที่ไม่บอกก่อนนะคะ ฉะนั้นการให้เกียรติเป็นสิ่งที่สร้างบรรยากาศของความไว้วางใจและความสบายใจในการอยู่ร่วมกัน มีงานวิจัยอีกอันนึงนะคะพี่น้องก็คือคณะจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ พบว่าการให้เกียรติและการยอมรับความแตกต่างเป็นหัวใจที่สำคัญในความสัมพันธ์ที่ยืนยาวนะคะ มีคำคมต่อนะคะพี่น้องของตัว R นี่มีคำคมมาให้ก็คือการให้เกียรติไม่ใช่แค่การเห็นด้วยเสมอไปแต่คือการเข้าใจว่าทุกคนมีสิทธิ์ในความคิดและความรู้สึกของตัวเองนะคะต่อไปตัวที่สามแล้วค่ะพี่น้องเร็วไหมคะตัว I นะคะลองเดาว่าคิดเหมือนกันไหมคะเหมือนกันเลยนะคะ inspiring นะคะ inspiring เป็นเป็นการเป็นแรงบันดาลใจให้กันนะคะตามพจนานุกรมเนี่ยแรงบันดาลใจหมายความว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความคิดหรือความรู้สึกที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะคะเพื่อนแท้จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรานะคะช่วยกระตุ้นเราให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ อยากลงมือทำบางอย่างอยากพัฒนาตัวเองนะคะถ้าพี่น้องอยู่ใกล้บางคนและพี่น้องรู้สึกอย่างนี้แสดงว่าเพื่อนของเราคนนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรานะคะหรือเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอยู่ก็ได้พี่น้องอาจจะยังไม่รู้นะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเราก็เห็นคนแบบนี้แล้วเราก็อยากจะทำตามเขาในข้อพระคัมภีร์นะคะฮิบรูนะคะสิบข้อยี่สิบสี่ขอให้เราพิจารณาดูว่าจะทำอย่างไรจึงจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและความการทำดีนะคะมิตรภาพที่ดีควรจะปลุกใจให้เราทำความดีมากขึ้นนะคะมีผลการวิจัยอีกค่ะพี่น้องก็คือว่าวันนี้จะเป็นแนววิชาการนิดนึงนะคะพี่น้องจะได้ความรู้ไปแบบเต็มๆเลยนะคะ ผลการวิจัยว่าการมีเครือข่ายสังคมที่ดีโดยเฉพาะมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนกันหรือเป็นแบบอย่างที่ดีจะทำให้พี่น้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีการ มีการพัฒนาตัวเองและสุดท้ายคือส่งผลทำให้เราประสบความสำเร็จอย่างมีนัยสำคัญ เอเมนไหมคะต่อไปตัวที่สี่แล้วค่ะพี่น้องตัว E นะคะ encouraging ก็คือการให้กำลังใจกัน การให้กำลังใจเนี่ยมีความหมายว่าทำให้มีกำลังใจปลอบใจทำให้ฮึกเหิมเป็นการกระทำหรือคำพูดที่เสริมแรงใจนะคะเพื่อนแท้คือคนที่จะอยู่ข้างกัน เมื่อเราท้อแท้นะคะเมื่อเราล้มลงหรือเมื่อเราเผชิญกับความผิดหวัง เพื่อนแท้จะคอยให้กำลังใจและมีคำพูดที่สร้างสรรค์ ไม่ได้บอกว่า อีกแล้วเหรอ <laughs> นะคะถ้าถ้าอันไหนที่พี่น้องรู้สึกว่าพี่น้องฟังแล้วมันก็ยังไม่รู้สึกไม่ดีเนี่ยเราไม่พูดดีกว่านี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ ที่ไปกับเขาเนี่ย <laughs> เราต้องกลับมาร้องไห้แบบเนี้ยนะคะ อันนี้ไม่เอานะคะนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีเนาะโอ้แต่พี่น้องหัวเราะกันเยอะเลยนะคะแต่ไม่มีเสียงเนาะยิ้มกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเพื่อนแท้ก็จะคอยปลอบใจหรือให้กำลังใจเราคอยดึงเราขึ้นมาจากความเศร้านะคะเพื่อนแท้จะไม่ซ้ำเติมหรือทำให้เรารู้สึกแย่เพราะว่าเพื่อนแท้จะทำให้เรารู้สึกดี ในวันที่เรารู้สึกแย่นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นเพื่อนแท้ก็อาจจะพูดว่าไม่เป็นไรนะ ไว้ลองทำใหม่ สู้ๆนะคะกาลาเทียหกข้อสองได้กล่าวว่า จงช่วยรับภาระของกันและกัน ท่านจึงจะได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระคริสต์ ฉะนั้นการให้กำลังใจก็คือการร่วมแบกภาระทางอารมณ์ของเพื่อน เป็นการแสดงออกถึงความรักและการเอาใจใส่ต่อกันและกันนะคะ หรือในพระธรรมหนึ่งเทสโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเอ็ด เหตุฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงก่อกันขึ้น ตามอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่นั้น ให้กำลังใจกันนะคะ เสริมสร้างกัน ไม่ว่าจะเป็นการเป็นแบบอย่างที่ดี หรือการทำความดีนะคะ มีงานวิจัยอีกนะคะ พี่น้องจากสมาคมจิตวิทยาอเมริกันบอกว่าการสนับสนุนและการให้กำลังใจจากเพื่อน มีบทบาทสำคัญมากในการฟื้นตัวจากความเครียด ภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล และช่วยให้เราสามารถที่จะเผชิญความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น โอ้โห พี่น้อง มีเพื่อนแล้วดีจริงๆ เอเมนไหมคะ ต่อไปตัว N นะคะ พี่น้อง nudge ก็คือว่า nudge ก็คือเป็นกระตุกกระตุกกระตุ้นนิดหน่อยนะคะ ก็คือใช้คำว่าตักเตือนนะคะ ตักเตือนกันได้ ตักเตือนหมายความว่าพูดหรือแนะนำด้วยความหวังดี ถ้าพี่น้องจดขอพี่น้องใส่คำว่าหวังดีไปด้วยนะคะ มันจะมีตักเตือนแบบใส่อารมณ์ <laughs> ตักเตือนแบบหวังดี ตักเตือนด้วยความรักนะคะ ก็คือการพูดให้รู้สึกตัวเพื่อไม่ให้ทำผิดนะคะ เพื่อนแท้คือคนที่กล้าที่จะเตือนเราด้วยความรักเมื่อเราทำผิดนะคะ หรือกำลังเดินไปในทางที่ผิด เพื่อนก็จะเข้ามาบอกกล่าวด้วยความหวังดีนะคะ เพื่อให้เราได้คิดทบทวน แล้วก็กลับมาอยู่ในทางที่ถูกต้องนะคะ ส่วนตัวจอยเองเนี่ยก็มักจะมีเพื่อนมาเตือนบ่อยๆนะคะ แต่สิ่งแรกเนี่ยที่เรามักจะทำก็คือว่าขอบคุณเพื่อน ขอบคุณนะที่หวังดีกับเรา ยังไม่ได้ทันได้พูดอะไรแหละ แต่ว่าขอบคุณเขาก่อนที่เขากล้าที่จะมาเตือนเรา เพราะว่าพี่น้องการที่เราจะไปเตือนใครคนนึงเนี่ย พี่น้องต้องรวบรวมความกล้าอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าพอเราพูดไปเนี่ยเขาจะตอบสนองกับเรามาอย่างไร ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือร้ายนะคะ เขาจะฟังเราหรือเปล่า หรืออาจจะไม่ฟังก็ได้นะคะ แต่มีจุดที่อันตรายสำหรับชีวิตเรานิดนึงนะคะ พี่น้องก็คือว่า พี่น้องต้องดูว่าการที่เราไม่มีใครมาเตือน หรือไม่มีมีใครกล้ามาเตือนเราเนี่ย อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เพราะเราก็จะไม่รู้ว่าเราควรแก้ไขหรือว่าปรับปรุงตรงไหน สุดท้ายก็อาจจะทำให้เราล้มเหลว หรือก็อาจจะไม่เหลือเพื่อนเลยนะคะ ในสุภาษิต ยี่สิบเจ็ด ข้อหก นะคะ บอกว่าบาดแผลที่มิตรธรรมก็สุจริต แต่การจูบของศัตรูนั้นมากเกินความจริงนะคะ การเตือนของเพื่อนแม้จะเจ็บจะปวดบ้างนะคะ เพื่อนรู้จักเราดีที่สุดนะคะ คำพูดอาจจะเจ็บๆคันๆนิดๆนะคะ แต่ว่าก็มาจากความหวังดีทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งแตกต่างจากศัตรูที่อาจจะใช้คำพูดที่หวานหูใช่ไหมคะ แต่ว่าแฝงไปด้วยความ เจตนาร้ายนะคะ สุภาษิต ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบเจ็ด บอกว่า เหล็กรับเหล็กได้นะคะ คนหนึ่งก็รับเพื่อนของตนได้นะคะ เพื่อนแท้จะช่วยขัดเกลาเรา เสริมสร้างเราให้เก่งขึ้น และให้เป็นคนดีขึ้น เหมือนกับการที่เรารับมีดใช่ไหมคะ มีดเมื่อคมแล้วก็จะเป็นมีดที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ มีงานวิจัยจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะคะ หรือสถาบันนิด้านะคะ กล่าวถึงการที่เพื่อนกล้าที่จะเตือนหรือให้ข้อเสนอแนะที่ดี นั่นคือเป็นสัญญาณของความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และเป็นการไว้วางใจกัน ซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาทั้งบุคคลและองค์กรนะคะ มีคำคมมาฝากค่ะพี่น้องก็คือเพื่อนแท้คือกระจกที่สะท้อนความจริง และเป็นแสงไฟที่ส่องให้เมื่อเราหลงทางนะคะ ตัวดีต่อมาค่ะพี่น้องเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ dependable นะคะ เป็นการพึ่งพาได้นะคะ มีความหมายว่าไม่ทอดทิ้งช่วยเหลือกันได้ในยามจำเป็นนะคะ เหมือนในบทเพลงเมื่อกี้เลยนะคะ เพื่อนแท้เนี่ยจะมีความคงเส้นคงวานะคะ เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าการเวลาจะนานสักแค่ไหนนะคะ ตรงกันข้ามเพื่อนเทียมก็เมื่อเกิดความลำบากอาจจะทิ้งเราไปได้นะคะ ตัวอย่างของเพื่อนแท้ที่พึ่งพาได้อย่างเช่น ไม่ว่าจะสัญญาอะไรไว้ เขาจะจำได้และจะรักษาคำพูดเสมอนะคะ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เมื่อเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็จะยังเป็นคนเดิมที่เรายังรู้จัก และรู้สึกเหมือนเดิมเสมอนะคะ ในข้อพระคัมภีร์สุภาษิตสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดนะคะ เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือมิตรสหายมีความรักอยู่ทุกเวลา และพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยยามทุกข์ยากนะคะ เพื่อนแท้จะไม่หายไปไหนนะคะ ไม่ว่าเราจะลำบากแค่ไหน เมื่อเราต้องการใครสักคน เพื่อนแท้จะอยู่ตรงนั้นสำหรับเราเสมอนะคะ ในปัญญาจารย์สี่ข้อเก้าถึงสิบนะคะ บอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ได้ว่าถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะพยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น เพื่อนที่พึ่งพาได้นะคะ จะไม่ยอมปล่อยให้เราอยู่ลำพังเมื่อเราล้ม แต่จะพยายามช่วยเรา ช่วยเรา ช่วยพยุงให้เราลุกขึ้นนะคะ ยืนขึ้นได้นะคะ ต่อไปในพระธรรมโยบนะคะ บทที่สองข้อสิบเอ็ด นี่เป็นเรื่องราวของโยบนะคะ เมื่อสหายทั้งสามของโยบได้ยินถึงภัยพิบัติทั้งสิ้นที่ได้เกิดกับท่าน ต่างก็มาจากที่ของตน เขาได้นัดมาพร้อมกัน เพื่อร่วมทุกข์กับท่าน และเล้าโลมใจท่าน โอ้พี่น้องพอเพื่อนโยบเนี่ยรู้ว่าเขามีความทุกข์ใจ ทุกข์กายใช่ไหมคะ เพื่อนนี่คือนัดกันเลยนะคะ แล้วก็มาหาโยบพร้อมกัน มาอยู่ด้วยกัน มาร่วมทุกข์ และปลอบใจกันนะคะ เอเมน พี่น้องเราผ่านมาหกตัวอักษรแล้วนะคะ เร็วไหมคะ เอเมน เพื่อนของเรามีครบทั้งหมดเลยไหมคะพี่น้อง เอ๊ะเลยเลยยังไม่กล้าพูดเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรเงียบๆไว้ก่อน แต่เราล่ะคะพี่น้องตัวเราเองมีครบหกข้อนี้เลยไหมคะ เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ตัวนี้คือตัวที่สำคัญที่สุดก็คือตัว S นะคะ Savior ก็คือพระผู้ช่วยให้รอดนะคะ เป็นเพื่อนแท้ที่จริงที่สุดของเรานะคะ นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดที่อยากจะมาแบ่งปันวันนี้นะคะ เพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักกันมาก หรือเราสนิทกันนะคะ แต่ยังไงทุกคนก็ยังคงเป็นมนุษย์ที่มีขีดจำกัดนะคะ อาจจะมีผิดพลาด อาจจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต หรือไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ในทุกเรื่อง แต่มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ มีคุณสมบัติทุกตัวเลยตั้งแต่ตัว F ถึงตัว D นะคะ นั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะคะ พระเยซูคริสต์เป็นเหมือนเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ ทรงซื่อสัตย์เสมอไม่ว่าเราจะผิดพลาดหรือล้มลง หรือแม้เราหันหลังให้พระองค์ พระองค์ก็ยังทรงรักและอยู่กับเราเสมอ ไม่เคยทอดทิ้งเราไปไหน เพราะในฮีบรู สิบสาม ข้อที่ห้า พระองค์บอกว่าเราจะไม่ละท่าน เราจะไม่ทอดทิ้งท่านเลย พระเยซูทรงเป็นเพื่อนผู้ให้เกียรติเรา ในโรม สิบสอง ข้อสิบ บอกว่าจงรักกันฉันพี่น้อง ส่วนการให้เกียรติกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวนะคะ พระองค์ทรงให้เกียรติเราเสมอ ไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหน หรือเราจะเคยทำผิดอะไรมา พระองค์ทรงเห็นคุณค่าในตัวเราทุกคนและรักเราอย่างเท่าเทียมกัน พระเยซูทรงเป็นเพื่อนผู้ให้กำลังใจในตัวของ inspiration inspiring นะคะ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับเรา ทำให้เราอยากจะเปลี่ยนแปลง ทำให้เราอยากจะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน และพระองค์ก็หนุนใจเราว่าเราสามารถทำได้ทุกสิ่งเลยนะ เหมือนในฟิลิปปีสี่ข้อสิบสามบอกว่าเมื่อเราพึ่งพาพระองค์เราทำได้ทุกสิ่งเลยนะคะ และพระเยซูทรงเป็นเพื่อนผู้กล้าตักเตือนเราด้วยความรัก ในฮีบรู สิบสองข้อหก บอกว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และเมื่อพระองค์ทรงรับผู้ใดเป็นบุตร พระองค์ทรงตีสอนผู้นั้น พระเจ้ารักเราเหมือนลูกค่ะพี่น้อง และพระองค์ทรงสอนและตักเตือนเราด้วยความรัก แต่เมื่อเราทำผิดบาปไป เราผิดพลาดไป หรือเราหลงไปจากทางของพระเจ้า พระองค์ก็ทรงเรียกให้เรากลับใจ ให้อภัยเรา และให้โอกาสเราได้เริ่มต้นใหม่เสมอ และพระเยซูทรงเป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ พระองค์ไม่ได้แค่เข้ามาในชีวิตของเราเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ แต่พระองค์เป็นพระเจ้าที่มั่นคง ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทรงเป็นหลักประกันให้เราสามารถวางใจได้เสมอ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนี้ เราจะสามารถพึ่งพิงพระองค์ได้ เราจะพึ่งพาพระองค์ได้ในทุกก้าวของชีวิต ในสดุดี สี่สิบหก ข้อที่หนึ่งบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากนะคะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระองค์จะทรงโปรดช่วยเหลือและคอยปกป้องเราเสมอ เราพึ่งพาพระองค์ได้ เพื่อนที่รักทุกท่านคะวันนี้เราได้พูดคุยถึงคุณสมบัติของเพื่อนแท้นะคะและเราได้รู้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์หรือเพื่อนที่ให้เกียรติเป็นแรงบันดาลใจให้กันให้กำลังใจกันหรือเพื่อนที่ตักเตือน หรือพึ่งพาได้ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์เรียบร้อยแล้วนะคะพระองค์ทรงเป็นเพื่อน ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะพระองค์ทรงรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอนะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับชีวิตของจอยนั้น จะได้รู้จักและก็รับพระเยซูเข้ามาเป็นเพื่อนเรียบร้อยแล้ว เพื่อนที่ซื่อสัตย์ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พระองค์ยังคงเป็นเหมือนเดิม พระองค์ยังมั่นคงอยู่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงต้อนรับจอยในฐานะลูก เห็นคุณค่าของจอยนะคะทำให้เรารู้สึกว่า เราเองมีคุณค่า และมีความภาคภูมิใจในตัวเองและไม่ดูถูกตัวเอง และไม่ว่าเราจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ใดๆ จอยสัมผัสได้เสมอว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างและทุกครั้งที่เกิดความทุกข์หรือเกิดปัญหาจอยจะอธิษฐานขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าเสมอ และแน่นอนค่ะพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานและทรงช่วยเหลือเสมอ ให้สามารถที่จะผ่านทุกอุปสรรคและปัญหาไปได้ พระองค์ทรงเป็นเพื่อนที่สามารถพึ่งพาได้จริงๆค่ะ ทุกครั้งที่อธิษฐานหรืออ่านพระคัมภีร์ไม่เคยมีสักครั้งเดียวที่จะรู้สึกแย่หรือหดหู่ แต่ยิ่งรู้สึกได้รับกำลังใจและมีกำลังที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป แม้ในยามที่เราดื้อหรือว่าเราทำผิดพลาดไป พระองค์ก็ทรงตักเตือนผ่านพระคัมภีร์ ผ่านคนผ่านพี่เลี้ยงแล้วก็ผ่านพี่น้องในคริสตจักร พระองค์ทรงให้อภัยจอยเสมอให้โอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่านะคะในทางของพระองค์และพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับจอยในการที่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น อยากจะปรับปรุงตัวเองและอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองให้เป็นเหมือนพระเยซูให้มากยิ่งขึ้น เอเมนและวันนี้นะคะพี่น้องมีข่าวดีสำหรับทุกท่านค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์เสด็จมายังโลกนี้ บังเกิดเป็นมนุษย์และทรงยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคน และในวันที่สามพระองค์ได้ทรงฟื้นขึ้นพระชนม์ขึ้นมา พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดที่เชื่อและเปิดใจต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเขา ผู้นั้นจะได้รับการยกโทษบาปทั้งหมด และมีชีวิตนิรันดร์อยู่ร่วมกับพระองค์ในสวรรค์